เฮ้ย อึดอัดไม่ไหวอะแก เป็นตัวเองละ
อะ
ขอบคุณค่ะ
สวย
อุ้ย หลุดโลยัง ขอบคุณจ้า
ทีเนี้ยเป็นตัวเองหรือยัง
สบายใจแล้วแก
อืม อยู่บ้านไม่เป็นตัวเองพ่อเป็นทหารก็เงี้ย
นี่พวกแก ฉันขอเก็บค่าน้ำมันรถคนละหนึ่งร้อยจ้ะ
นี่แก ขับรถมาแค่นี้เองเพื่อนกันน่ะต้องเก็บค่าน้ำมันด้วยเหรอ
นั่นดิแก อีกอย่างมื้อเนี้ยแกเป็นคนชวนพวกเราเองนะ มารับพวกเราทางก็นิดเดียวเองแล้วแกเนาะ
อืม
ต้องเก็บค่าน้ำมันด้วยเหรอ
นี่ รถยนต์นะไม่ใช่ของเล่นเด็ก ที่จะชาร์จไฟสิบนาทีแล้วไปต่อได้อะ ต้องเติมน้ำมันนะไม่ว่าจะใกล้หรือไกลอะน้ำมันก็ต้องแพงไม่สนอะเอามาคนละร้อย
โอ้ยขี้เหนียวเหมือนเดิมเลยนะแกเนี่ย เอา จ่ายก็จ่าย คราวหลังไม่มาด้วยเราเซ็งว่ะ
เจเมของแกล่ะเอามาอย่าตีเนียน
ฉันมีแบงค์ใหญ่อ่ะรอกินข้าวเสร็จแล้วฉันแจกแบงค์ให้ได้ปะ
ไม่เป็นไรจ้ะฉันมีทอนแบงค์ใหญ่แค่ไหนฉันก็มีทอนจ้ะ
อ่ะ
แบงค์พัน โอ้แก ฉันขอเก็บค่าแรงที่ขับรถมาส่งพวกแกด้วยนะร้อยหนึ่ง พันแปดร้อย
ฮะ
ฮะ ฉันนั่งแก๊ปปะเนี่ย
แก เก็บค่าน้ำมันอะยังพอฟังไหวนะเว้ย แต่ค่าขับเนี่ยเอาด้วยเหรอวะ
ไม่ไหวอ่ะ
ไอ้มิวมันไปโดนอะไรมาวะขี้เหนียวจัง
เออ ไปเถอะ
โอ้ย
คุณลูกค้ารับอะไรดีคะ
นี่เมย์แกเอาอะไรหรอ
กินอะไรดีอะแกเอาอันนี้ไหม
<laughs> แดงอ่ะติดฟันพลี
แดงเหรอ ถ้างั้นเอานี้ไหม
โหนี่ก็เหลืองเหล็กฉันเหลืองเลยนะแกเขียวเหลืองเลยเหรอ
ก็จริงเนาะขี้ฟันลอยเชียวถ้างั้น อืม มิว แกเอาอะไรอะเดี๋ยวสั่งเผื่อ
ไม่ต้องสั่งเผื่อสั่งของพวกแกเลย เดี๋ยวฉันสั่งเอง
หรอ เอาอะไรอะอันนี้ไหม
อืมก็น่ากินนะชาเขียวอะเอามัทฉะอัลมอนด์ค่ะ แกไม่ให้สั่งเผื่อจริงเหรอ อืมอืม
อ่ะงั้นแกดูแกเอาอะไร
เอาช็อกโกแลตบราวนี่ค่ะ แยกบิลนะคะ
อ่ะแกจะแยกบิลทำไมอ่ะก็กินด้วยกันเดี๋ยวกินเสร็จค่อยหารกันก็ได้นี่
ไม่เอาอ่ะ แกมากันสองคนฉันมาคนเดียว หารเท่ากันฉันก็เสียเปรียบดิ แยกบิลนั่นแหละ
งั้นเป็นแยกบิลนะคะ
ใช่ค่ะ ทำมาเร็วๆนะคะ ฉันหิว
ค่ะ
ฉันกินเยอะเหรอพุงออกอะค่ะ
อืมนั่นสิ มากันสองคนยังไงวะ
เออ
แกเก็บพุง
ก็มาด้วยกันจ้ะ
เดี๋ยวพุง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 เดี๋ยวพุงไม่สวย สวยอะแก
นี่พวกแก จ้องหน้ากันอยู่ได้ จะกินกันเองหรือไง
แกฟ้าผ่าค่ะไม่ได้ขยะแขยงเวอร์ ดูค่ะแต่งตัวดูแต่งตัวด้วยนี่นี่
แหมขิงจังนะ มีอยู่แค่เนี้ย แกก็ถามมาได้ยังไง
อืม
นี่ ฉันมีของมาอวดฮึตะดาฉันซื้อลิปมาใหม่ สวยไหม
ดำทองหรูหราเวอร์ไหนสี
โห ทอมฟอร์ด เดี๋ยวนี้แกใช้ของแพงขนาดนี้เลยเหรอวะ ฉันขอลองหน่อยนะ
เปิดสุดเลยเหรอ
ไม่ได้ใช้เลยนะ
อืมค่ะสวย
แก เลิศอ่ะ ขอได้ปะ
ฮะยายเมย์เพิ่งซื้อมายังไม่ได้ใช้แกขอเลยเหรอ
แค่นี้ก็ให้เพื่อนไม่ได้ ขี้งก
อืมกลายเป็นงกว่ะ
ของแบบนี้เขาให้กันด้วยเหรอวะ เพิ่งซื้อมาใหม่ ไม่ได้ใช้เลย
แต่นางใช้ไปแล้วค่ะเยอะเลยเออ
คือดู
เป็นรอย
อืม
สวยเนอะ
มันใช้ไปแล้วอ่ะขอบคุณค่ะ มิวมิวของแกน่ากินอ่ะ ขอกินหน่อยได้ปะ
ไม่ได้ ของฉัน อยากกินก็สั่งเองสิ ไม่มีมารยาทเลย
ไม่ต้องสนใจหรอกแค่เรากินของเราเถอะ
วิของแกน่ากินอ่ะ ชิมหน่อยนะ อืม อร่อย
อืมอร่อย
พี่เมย์น่ากินอ่ะ ชิมหน่อยนะ อืมอร่อยมากเลยอ่ะ
ที่ของพวกฉันอะ ชิมอร่อยเลยเนาะ แต่ของแกไม่ให้ใครกิน
แหม่แก เป็นเพื่อนกันขอกินแค่นี้ก็ไม่ได้บ่นอยู่นั่นแหละ ไปสิ
ไม่ไหวแล้วนะ
พวกแกร้านนี้อร่อยอ่ะวันหลังมาอีกนะ
ไม่เอาอะไม่อยากมากับแก เอาจริงแกดูไม่ออกเหรอ ว่าพวกฉันสองคนอะอึดอัด แกเป็นคนบอกเองนะเว้ย ว่าห้ามกินของแกและจ่ายบินแยกของใครของมัน แกดู จานเนี้ยก็แกกิน น้ำมันเนี้ยก็แกกินคนเดียวเลยนะเว้ย แกรู้ไหมว่านิสัยที่แกทำอยู่อ่ะ มันเรียกว่าเห็นแก่ตัว
ฉันก็คงไม่มาเหมือนกันแหละ แค่ครั้งนี้ก็เกินพอละ ไหนจะเก็บค่าน้ำมัน ค่าแรง เยอะไปไหม ฉันไม่แปลกใจหรอกนะ ที่แกไม่มีคนคบอ่ะ เพราะสันดานแบบนี้ไง แต่แกก็จำไว้เลยนะ ฉันสองคน ก็ไม่ใช่เพื่อนแกเหมือนกัน จำไว้
เก็บตังค์เลยนะคะ
เท่าไหร่คะ
ฉันขอไปเข้าห้องน้ำก่อนนะ
อันนี้บิลของคุณค่ะ
แก แค่นี้เอง เราจ่ายให้มันแล้วนะเว้ยตะเกีย เอาไง แล้วที่มันลุกหนีไปเข้าห้องน้ำอ่ะ ไม่อยากจ่ายแน่เลย
ก็จัดสิคะ งั้นขอดูอีกบินได้ไหมคะ อุ้ยก็ไม่ได้เยอะนี่ น่าจะจ่ายไหวแหละเฮ้ยคุณพี่เหรอสองบินเนี้ยไปเก็บที่คนแว่นขาวเลยนะคะ เพราะว่าดิฉันสองคนนะฝากเงินไว้ที่เขาแล้วค่ะ เก็บได้เลยค่ะ
ได้ค่ะ
ป่ะแก แล้วเราจะกลับไงวะ
เฮ้ยไม่ต้องห่วงเลยจ้ะ ฉันมีเด็กในสต็อกเยอะ งั้นเดี๋ยวฉันเรียกให้
อืม
เว้ย ไปแล้วเว้ย กูได้กินฟรีอีกแล้ว
เดี๋ยวก่อนค่ะคุณลูกค้า ยังไม่ได้จ่ายตังค่ะ เมื่อกี้เพื่อนของคุณบอกว่าฝากตังไว้ที่คุณแล้วนะคะ สองบิลทั้งหมดสองร้อยแปดสิบค่ะ
ไม่ได้จ่ายตังค์ ไม่จ่ายตังค์ แกล้งกูชัดๆ
ขอบคุณค่ะ